ดีใจกันทุกคน
ดีใจก็คือเช้าที่ไม่ทัน
ใช่ใช่ เจอแล้วเจอพ่อพาอยู่มาไหมวะ
ไม่ที่
กันนี้ จบนะ
ไม่เห็นหัวหน้าตรงนั้นได้ไหม
รัฐภูมิแจ้งให้ร้อยเวรทราบด้วยไหม
ครับครับ
ผู้กับอยู่
ผมไม่ต้องแก้กันพอ ไม่ต้องแก้กัน
มามามาพี่นะป้าป้าตัวกูเลยนะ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 
อนุญาตบรรยายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทางสภ.ทราบสถานการณ์ในภายหลังจากนายเฉลิมจันแสงทอง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านในจุดที่เกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาได้ในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ จึงได้ประสานนักประดาน้ำมาหาศีรษะผู้เสียชีวิต สืบสวน
นะครับ จากมูลที่พัทลุงนะครับสิบนายชุดนักดำจากมูลที่ร่มไทรสิบเอ็ดแผนในการปฏิบัติการเมื่อวานเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เรา search เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับระยะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยืดออกไปด้านข้างอีกห้าอีกยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ search ออกไป
ใส่ถุงเนี่ย หัวก็เริ่มเปื่อย แต่นี่ก็เหมือนกัน หนักเหมือนกันใช่ไหมแต่คน
ดีใจกันทุกคน
ดีใจก็คือเช้าที่ไม่ทัน
ใช่ใช่ เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พนักงานสอบสวนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าภาพไม่ดีมันจะหลุด ไปเนี่ยครับมันไม่ดีกับผู้ตายขอให้เป็นเจ้าหน้าที่เดี๋ยวค่อยฟังข่าวเอาดีกว่านะครับนะ
ยัดยัดได้ไหม
อย่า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 
ก็จองกันแล้วว่าแกลง
ดิฉันสาแพทย์ติดมาถึงหนึ่ง กูถึงคิดแล้ว
สิบเอ็ดหมู่สาม สิบเอ็ดหมู่สามตำบล เขาปลา โดยโต้ครับ มันเป็นวัตถุที่ต้องสงสัยไหมมันมันลอยขึ้นลอยลงอยู่กลาง สระน้ำ
ครับ
ทีนี้ พอมันลอยขึ้นลอยลงแล้วมันก็พลิกไปพลิกมาทีนี้มันสงสัยขึ้นเรื่อยก็กวักมือก็ลมพัดมันก็ไป เข้าหาตาลิ่งครับ
ครับ อ่า อันเนี้ยตอนเนี้ยเราเดินหาอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
ผมก็มาช่วยค้นหาครับ
ครับ
ตอนเช้าผมก็มามาแล้ว
ครับ มาน้าบ่าวมากี่วันแล้วครับ
สองวัน เมื่อวานก็มาแต่เมื่อวานไม่ได้ช่วยก็ค้นหามาดูเฉยๆ
สองวัน
สภาพที่เจอนี่เป็นยังไงคะตอนแรกที่ที่เห็นนะคะที่สงสัย
อ๋อ
มันเป็นวัตถุที่ต้องสงสัยมันเหมือนที่บอกกันมัน กระเด้งขึ้นกระเด้งลงมาพยายาม
ส่วนไหนโผล่ขึ้นมาอะคะที่ที่ที่เจอ
ไม่แน่ใจส่วนไหน เพราะมันยังไม่ชัดเจน
อืม แต่ว่าเจอแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ไปเก็บเลยใช่ไหมครับ
ครับผมไม่ได้เรียกแควนเจ้าของบ่อเนี่ยมาดูมาช่วยกันดู
ครับ
ช่วยกันดูทีนี้ มันก็เข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยห้าสิบห้าสิบกันนี้ก็โทรให้บอเต็กตึงไปดูครับ
ครับ ก็สรุปเป็น เป็นหัว
ครับผมทหารเรือบอกว่าเป็นหัวครับ